เราเรียกไปนั่งมา หันหน้าเข้าหากัน ให้เราเป็นนกเขาตัวผู้ เราเป็นนกเขาเมีย เข้าใจไหมเป็นนกเขาตัวเมียอันนี้นกเขาตัวผู้ถนัดไหมนกเขาผู้ ถนัดไหม นกเขาผู้หรือนกเขาผู้ พิจารณาชื่ออะไรครับ ชื่อแอน ชื่อแอน เราก็ชื่อแอน มา เราเป็นนกเขาตัวผู้ ไม่ใช่คู่เราได้แต่เรามองกันแบบนี้กันดูทีนี้ตัวเมียก่อนตัวเมีย ถ้าทำไม่ได้ยังมีเพิ่มอีกยากกว่านี้ตัวเมียตีปีกปั๊บสองครั้งทีนี้ตัวผู้กันรับตัวผู้กันรับจุกครูจุกครูตัวผู้กันรับจุกครูจุกครูเอา ปรบมือด้วยจังหวะด้วยได้ไม่ได้ ดีไม่ดี ยอดวันนี้เพลงนะ เอานกเขาบินข้ามเขา นกเขาบินข้ามเขาไม่ใช่คู่เราได้แต่แม่มองนกเขาบินข้ามเขา นกเขา เรื่องมันไม่มีชีวิตจริงบ้า นกเขาบินข้ามเขานี่นกเขาบินข้ามเขาไม่ใช่คู่เราได้แต่แม่มองนี่นกเขาบินข้ามเขาไม่ใช่คู่เราได้แต่แม่มองตัวเมียตีปีกพับพับเร็วตัวเมียตีปีกพับให้มันเข้าจากว่ากันแน่ตัวเมียตีปีกเร็วตัวเมียตีปีกพับพับ ตัวเมียตีปีกพับพับตัวผู้ขารับจุกจุกตัวผู้ขารับ เอามาเป็นอะไรมา